สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาที่ต้อมได้หว่านข้าวได้10วันนะครับอัดน้ำเต็มเปี่ยไว้เลยนะครับก็เราดูหอยแล้วนะครับเราก็หยอดหอยด้วยอย่างต้อมหยอดยาหอยตอนเย็นก็ เบาครับ การขึ้นน้ำไวอย่างของต้อมเนี่ยมันดียังไงเห็นว่าอันเนี้ยเขียวอันใหญ่ อันนั้นก็น้ำเยอะนะครับนั่น อันนี้ก็เยอะล่างต้อมก็อัดไปหมดแล้วนะครับก็ฝนฟ้าได้ตกลงมาบ้างนะครับอันการอัดน้ำเนี่ยได้ตั้งแต่เล็กเนี่ย มันดีอยู่หนึ่งอย่างคือทำให้ข้าวเขาพุ่งนะครับแล้วก็เรื่องหญ้าเนี่ยจะไม่มี นะครับอันนี้เดี๋ยวถ้าเยอะเกินต้อมก็จะผ่อนลงเบาลงหน่อยนึงนะครับเพราะว่าน้ำเยอะ นะครับก็บางเจ้าก็ถามว่าอัดไวไปไหมนะครับต้อมอัดในช่วง 7-8 วันอย่างเงี้ย คือบางเจ้า ฉีดยาคุม 7-8 วันหรือไม่ก็10 วันขึ้นอย่างเงี้ย10 วันฉีดแล้วก็อัด12 วันอย่างงี้คราวนี้มันอยู่ที่ เราจะฉีดยากี่รอบยาคุมเลนคุมค่ายาเก็บเนี่ยมันมี3ครั้งแต่ต้อมฉีดแค่คุมเลนครั้งเดียวคือไม่อยากจะมาคุมค่าเพราะว่าถ้าคุมค่าค่าใช้จ่ายเราก็ต้องมียาคุมค่ามียาฆ่าเพลี้ยไฟอะไรเงี้ย มันก็อาจจะสิ้นเปลืองไปในกรณีที่ว่าเราเอาหญ้ามาอยู่นะครับ เราจนถึงทำแบบนั้นได้หรือข้าวงอกไม่ค่อยดี หมายถึงว่าถ้าข้าวงอกไม่ค่อยดีเนี่ย ยังมีเม็ดที่ว่ากำลังจะแตกจะงอกอย่างเงี้ยคือในฤดูกาลเนี่ยที่ต้อมไปดูแปลงมาหลายๆแปลงนะครับ คือค่อนข้างที่จะข้าวโต งอกไม่ทันกัน ของต้อมก็มีครับแต่ส่วนน้อยต้อมอาศัยเอาส่วนใหญ่อัดเลยครับข้าวมันพอดูได้ พอสวยพออะไรต้อมก็อัดเลย นะครับถ้าจะไปรอในส่วนน้อยค่อนข้างที่จะช้าแล้วคราวนี้หญ้าจะยาวไวถ้าเราอัดน้ำช้าเราต้องฉีดยา2รอบสมมุติถ้าจะอัดน้ำในช่วง12วันหรือ10วันเนี่ยเราก็ต้องมาฉีดคุมค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอัดเหมือนต้อมก็คือฉีดแค่คุมเลนหว่านได้2วันถึง3วันเราก็ฉีดยาแล้วก็ให้ได้ประมาณสัก 6-7 วันนะครับให้เคลือบหน้าดินอยู่นะครับถ้าฝนไม่ตกนะเราก็อัดน้ำได้เลยแต่ปัญหาคือว่าแถวบ้านต้อมเขายังไม่กล้าอัดกันแบบนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าข้าวบางโซน มันเป็นแอ่งเป็นหลุมเป็นบ่อที่ไม่เสมอกันเวลาอัดน้ำมันท่วมมันไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยยังน้ำไม่ถึงเลยไอ้ตรงใส่น้ำนี่ท่วมแล้วอย่างเงี้ย เขาก็กลัวเรื่องหอยแล้วก็กลัวเรื่องข้าวเน่าด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือถ้าน้ำดำๆเนี่ย อัดมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ข้าวเน่าได้มีส่วนนะครับแต่ของต้อม ต้อมทำแบบนี้มาตลอดนะครับต้อมอัดน้ำเลย นะครับอัดแล้วมันก็เป็นอย่างในรูปเนี่ยแหละครับเนี่ยมันก็เขียวเห็นว่าอันนี้ยิ่งเขียวใหญ่เลยอันใหญ่นะ เขียวทุกอันเลยครับเนี่ย แต่เราต้องเอาหอยให้อยู่อย่างเดียวนะครับ ต้อมมั่นใจว่าไงข้าวก็ไม่ตายนะครับการอัดน้ำหรือการทำข้าวใต้น้ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะกำจัดเรื่องหญ้าได้ง่ายนะครับเรื่องหญ้าได้ง่ายแล้วต้อมก็มาหมัก ของลุงตี๋คู่หูเกษตรตอง8นะครับเป็นกรดฮิวมิกนะครับที่ช่วยบำรุงดินด้วยกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งด้วยนะครับช่วยบำรุงดินด้วยเพราะอันใหญ่ของต้อมว่าอันใหญ่ต้อมมาดันดินเยอะ แบบรวมอันกันนะรวมอันแล้วไล่ดินไล่อะไรเยอะเพราะว่า สังเกตตอนหว่านข้าวนะครับ เขา เหมือนเป็นขี้ตมมาแป๊บเดียวเองแล้วก็แห้งแล้วก็ร่อนเลยนะครับของคนอื่นยังไม่ร่อนเลยนะครับคราวนี้ก็เลยต้องรีบขยับอัดน้ำให้ไวกว่าคนอื่นเขาหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าต้อมอัดน้ำเร็วอยู่แล้ว นะครับก็เดี๋ยวมาคอยติดตามกันดูอีกหนึ่งรอบนะครับในช่วงก่อนที่ว่าต้อมจะใส่ปุ๋ย จะใส่ปุ๋ยในรอบนี้จะใส่ปุ๋ยอะไรเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับน่าจะไม่เกิน20วันตอนนี้ได้10วันแล้วนะครับน่าจะไม่เกิน20วันอาจจะได้ใส่ปุ๋ยนะครับรอบแรกนะครับเป็นรอบที่เร่งลำต้นนะครับเร่งลำต้นในรอบแรกนะครับ ก็จะใส่สูตรไหนจะเอาปุ๋ยอะไรมาลงในแปลงนานะครับเดี๋ยวรอต้อมอัปเดตอีกทีนึงนะครับส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนอยากลองทำข้าวแบบต้อมหรืออยากได้สายพันธุ์ นะครับอยากได้สายพันธุ์ติดต่อ สอบถามทางข้อความต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับเข้าไปหาลุงไปพิมพ์ถามลุงเขาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหมักย่อยสลายฟางข้าวนะครับสารย่อยสลายแล้วก็ไอตัวฮอร์โมนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเร่งรากเร่งลำต้นนะครับเร่งทำให้ใบใหญ่ใบยาวนะครับใบเขียวนะครับหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีนะครับหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวที่ต้อมได้นำมาหว่านในแปลงนาของต้อมทุกปีเนี่ยต้อมจะเอาข้าวของลุงมาข้าวของลุงงอกดีมากนะครับก็ไว้ใจได้เลยนะครับคราวนี้ ถ้าอยากจะติดต่อกับลุงเนี่ยโทรหาลุงเขาได้เลยก็ได้ครับ 0994199366 0994199366 นะครับก็ ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับชาวเกษตรกรครับขอบคุณครับ